สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจอกันกับคอนเทนต์เบาๆนะครับ วันนี้ เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมันมีการเปิดตัว Smart Watch ตัวใหม่ แล้วก็มีการพูดถึงฟีเจอร์ว่าเขาสามารถเตือนได้ว่าคุณอาจจะเป็นความดันโลหิตสูง ก็เลยคิดว่าเป็นโอกาสที่ดีที่ จะมาลองคุยกันเรื่องว่าตกลง Smart Watch ทุกวันนี้มันวัดความดันได้ยังไงนะครับแต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นเนี่ยเราคงต้องมาคุยกันก่อนว่าความดันปกติเนี่ยเราวัดกันแบบไหนนะครับ ความดันโลหิตปกติเนี่ยเราก็จะถ้าเกิดไปตามโรงพยาบาลหรือว่าเป็นเครื่องที่มีขายทั่วไปเนี่ยก็จะเป็นเครื่องที่ใช้คัฟหรือว่าถุงลมพองอยู่ที่แขนใช่ไหมครับ อันนั้นก็เป็นวิธีมาตรฐานที่เรียกว่า oscillometric method นะครับ หลักการก็คือเครื่องเนี่ยจะตรวจจับว่าตัวความดันที่พองขึ้นเนี่ยมันพองขึ้นแล้วความดันสูงขึ้นกว่าหลอดเลือดของเราเมื่อไหร่ นั่นก็จะเป็น ระดับความดันของความดันตัวบนนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเขาค่อยๆลดความดันลงเรื่อยๆ แล้วเขาตรวจจับได้อีกทีว่าความดันในถุงลมนั้นต่ำกว่าความดันตัวล่างแล้วเราก็จะได้ตัวเลขมาอีกตัวหนึ่งเป็นความดันตัวบนกับตัวล่างนะครับนี่ยังเป็นวิธีมาตรฐานในปัจจุบัน แล้วก็มักจะแนะนำให้ใช้ตรวจกับเส้นเลือดที่แขนนะครับ ตรงถ้าเป็นภาษาแพทย์คือ brachial artery นะฮะ เครื่องที่เราหาได้ส่วนใหญ่และเครื่องที่ใช้ที่โรงพยาบาลจะใช้หลักการนี้เป็นส่วนใหญ่ นะครับ แน่นอนว่ามันก็มีความพยายามที่จะทำเครื่องวัดความดันที่อาจจะวุ่นวายน้อยกว่านั้น หรือว่าตรวจได้ในพื้นที่ที่หลากหลายกว่านั้น เช่น บางคนอาจจะไม่สะดวกวัดตัวความดันที่แขน หรือว่าเครื่องมันอาจจะใหญ่ไปสักหน่อย ก็เลยมีความพยายามจะทำเครื่องที่วัดที่เส้นเลือดที่ข้อมือขึ้นมานะครับ และไปไกลกว่านั้นอีกก็คือมีการพยายามทำตัว Wearable device หรือว่าอุปกรณ์สวมใส่เพื่อที่จะวัดความดันได้ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยหลักการใหญ่ๆ ก็จะมีทั้งเครื่องที่เอาไว้ใส่ที่ข้อมือเลย ไม่ว่าจะเป็นนาฬิกาหรือเป็นเครื่องวัดความดันนะครับ ที่ใช้หลักการ oscillometric เหมือนกันก็คือมีถุงลมอยู่ที่เครื่อง แล้วก็วัดความดัน ซึ่งตรงนี้มันจะมีเส้นเลือด radial artery หรือเส้นเลือดที่ข้อมืออยู่ แล้วก็ใช้วิธีเดียวกันครับ คือใช้ถุงลมพองขึ้นเรื่อยๆ จนกว่าความดันจะสูงขึ้น แล้วก็ค่อยวัดค่าไว้ค่าหนึ่ง แล้วก็ค่อยๆ พองตัวคลายตัวออกเพื่อให้ความดันต่ำลงกว่าความดันตัวล่าง แล้วก็ได้ตัวเลขมา สอง ตัวเหมือนกัน เป็นความดันตัวบนกับความดันตัวล่าง แต่ ตัว Smart Watch อีกจำนวนหนึ่งจะเป็นแค่นี้ คือไม่ได้มีถุงลมอะไร มีแต่ แอล อี ดี ที่อยู่ด้านหลัง เป็น ตัวเซ็นเซอร์นะครับ แล้วมันวัดความดันได้ยังไง ต้องบอกว่าหลักการนี้ยังไม่ได้เป็นวิธีมาตรฐานในการวัดความดันทั่วไปนะครับ แต่ว่าการใช้วิธีนี้เนี่ยก็คือตัวเซ็นเซอร์เหล่านี้เนี่ยจะยิง สัญญาณไฟเข้าไปเพื่อที่จะวัดความเร็วของเลือดที่อยู่ใน เส้นเลือดฝอยใต้ผิวหนังของเรานะครับ ก่อนที่จะออกมาเป็นค่าความดันได้เนี่ยเรามักจะต้องใส่ค่าความดันที่วัดได้จากวิธีมาตรฐานเข้าไปให้เครื่องเรียนก่อนว่ารูปแบบ ความเร็วเลือดแล้วก็ความแรงของเลือดณตอนนี้เนี่ยเท่ากับความดันเท่าไหร่ แล้วเครื่องเขาก็จะยิงเออก็จะเก็บค่านี้ไว้เป็นการ calibrate หรือว่าเทียบค่า แล้วเครื่องเนี่ยก็จะทำการยิงไฟ ส่องไฟเข้าไปในเส้นเลือดฝอยของเราเพื่อที่จะวัด รูปแบบดูรูปแบบของการวิ่งของเลือด ที่เป็นลักษณะเดียวกันกับการวัดชีพจรนั่นแหละครับแต่เขาจะเอามาแปลความเทียบเป็นความดันด้วยแล้วเขาจะได้ค่าประมาณของความดันขึ้นมา พอได้ค่าประมาณเนี่ยเครื่องเหล่านี้ก็จะมี อาจจะมีบางเครื่องที่สามารถเชื่อมไปถึงสมาร์ทโฟนหรือว่ามีการแจ้งเตือนในตัวเองได้ว่าคุณอาจจะเป็นความดันสูงแค่อาจจะนะครับซึ่งแปลว่า ตัวนี้ถ้าเกิดคุณไปดูตามเว็บไซต์ของ vendor หรือผู้ขายเนี่ยจำนวนหนึ่งเขาก็จะเคลมไว้ว่าอพอได้รับการแจ้งเตือนแล้วเนี่ยก็ต้องไปวัดความดันด้วยวิธีการมาตรฐานอยู่ดีไม่ว่าคุณจะไปตรวจที่โรงพยาบาลหรือว่าถ้าเกิดใครสามารถหาซื้อเครื่องได้ก็เอาเครื่องที่เป็นเครื่องแบบ ถุงลมเป่ารัดแขนรัดแขนแบบมาตรฐานเนี่ยมาวัดอีกทีหนึ่งเพราะว่าเราได้ค่าประมาณมาว่าคุณอาจจะมีความดันสูงเพราะฉะนั้นเอาง่ายๆก็คือค่าที่ได้จากการวัดด้วยเครื่องที่ เป็นลำแสงเฉยๆไม่ได้มีถุงลมเนี่ยอาจจะยังไม่ใช่วิธีมาตรฐานณตอนนี้ อาจจะเอาไว้ใช้เป็นตัวเตือนว่าคุณอาจจะควรจะเข้าไปสู่การตรวจที่เป็นมาตรฐานมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นการตรวจกับหมอหรือว่าหาเครื่องที่เป็นเครื่องมาตรฐานมาตรวจซึ่งยังไงก็ตามสิ่งที่จะต้องบอกไว้เสมอก็คือ เครื่องราคานะครับซึ่ง มันก็มีเครื่องอยู่หลายบริษัทมากคุณก็อาจจะต้องไปสำรวจราคาดูว่าเครื่องแต่ละเครื่องนั้นราคาเท่าไหร่ แล้วก็ได้มาตรฐานไหมยิ่งแม้แต่เครื่องที่ใช้สวมใส่ข้อมือเป็นสมาร์ทวอชรวมกันกับเครื่องวัดความดันเนี่ยก็ไม่ใช่ทุกบริษัทหรือว่าทุก vendor ที่เตรียมมาแล้วแล้วก็เทียบข้อมูลมาแล้วน่าเชื่อถือนักก็ต้องดูด้วยว่าเป็นเครื่องที่ได้รับการรับรองมาตรฐานหรือเปล่านะครับอีกเรื่องหนึ่งก็คือราคาเพราะว่าถ้าพูดกันแค่เฉพาะเรื่องราคาเนี่ยเครื่องวัดความดันแบบมาตรฐานเนี่ยก็อาจจะยังราคาต่ำกว่า พวกที่เป็นนาฬิกาบวกเครื่องวัดความดันอยู่นะครับแต่ก็แลกมาด้วย form factor หรือว่าลักษณะว่าพกพายากง่ายขนาดไหนนะครับเพราะนั้นนี่ก็เป็น เรื่องที่ อยากจะให้รู้ไว้ว่าวิธีการวัดด้วยการส่องเซ็นเซอร์จากไฟอย่างเดียวเนี่ยยังไม่ใช่วิธีมาตรฐานนะครับแน่นอนว่ามันถ้าเกิดมันทำเก่งขึ้นเรื่อยๆเนี่ยมันก็อาจจะพอมาแทนที่ได้ในอนาคตแต่ก็คงยังไม่ใช่ตอนนี้ในเดือนกันยายนปี สองพันยี่สิบห้า นี้ก็ยังไม่ใช่วิธีมาตรฐานนะครับถ้าเกิดใครมาเห็นวิดีโอนี้ในเวลาที่ผ่านไปแล้วก็อาจจะต้องเทียบกับข้อมูลณเวลานั้นด้วยก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคนที่กำลังสงสัยเรื่องการวัดความดันด้วยเครื่องนาฬิกาหรือเซ็นเซอร์อยู่แบบที่ไม่ใช่ถุงลมนะครับขอบคุณครับ